สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสู่ทุกคนจ้า มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะคะ ไปตกปลาที่สระหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปเอาปลาดุกมากิน กินแรงพี่น้อง เงียของเขาก็คือเงียขี้กระเดียน เดี๋ยวเขามาลุ้นกันว่ามื้อนี้เขาจะได้ปลามาทำกับข้าวหรือเปล่านะคะ ตามซันนี่น้อยไปเลยครับผมเฮ้ยมื้อนี้นี่พี่น้องคะเกษตรกรชาวสวนเขารออยู่แล้ว วันนี้เรามาพบเจ้าของบ่อปลานะคะ
เอาไปพุ่นพุ่นห่มห่มอยู่ข้าว
หมีภูน้อยฟาร์มปลาดุก อันนี้คือ อันนี้คือเบี้ยบะเขียนะพี่น้องหลายๆนี่เบี้ยบะเขีย อันนี้ผัก ผักอะไรนะ ใบบัวบก ผักนอกหรือใบบัวบก พี่น้อง
เอาสาดไปปูนะลูกพุ่นห่มพุ่นอ่ะ
นั่นนั่นนั่นเอามามา
เชื่อไหนตัน
ตั้นหอบสัตว์ไปไอ้ผู้ยางก่อน
ยางเหยียบไป
ระวังผักเด้อ
มองผู้ใจ
สติ อันนี้หม่องที่พาน พี่น้องมาเก็บแมงนะจ๊ะ
ต้นหอมญี่ปุ่น
ใช้หอมญี่ปุ่น
โอ้ย
เออเลิศสุดเลิศสุด
บอลบอลบอล
โอ้บอล <laughs> ว่ามันหอมญี่ปุ่น
บอลหวานบอล
มันก็คือเลยนี่คือบอลหวานนะคะกำลังปลูกพี่น้องบ่อืดบ่อยากแต่แนวกินบ้านเฮา
ก็นี่แล้วว่าของ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมา ตกปลากันที่หมีภูฟาร์มปลาดุกเดินมาเลยจ้า อันให้นี่ก็ให้แตงโมด้วยพี่น้องปลูกแตงโมทั้งไร่เลยนะคะ ปลูกไผ่ผักเกษตรน้ำพี่น้องกำลังเป็นยอดเลยอะ่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็อยากมากับมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ที่ปลูกตอนนั้นบักน้ำปล่อยมันแห้ง
เอาละครูเขาเดี๋ยว
ถังใส่ปลา
ก็ไม่ได้ครูมาแล้ว
ก็ได้ก็ต่อ
ไปค่อยเจ็บไปกันเลยตัดไปเอาค่าเดียวได้
มาปูปูสาดได้ไหม
ปูสัตว์ปูสัตว์เออเดี๋ยวตันเนี้ยเบลแป๊บเดียวอ่ะ
ทางนี้ทาง
มันก็ห่อนกับตัวตัวตน
ตัวสนิท
<laughs> ที่โถนสนิ
บ่หันหรอกพอดีเป๊ะ
พูดไปยังลูก
เดี๋ยวไปเอาไปอีก
เอาถังมานำได้ลูกเด้อ
ทางมา
แต่เบิ้งลูกค้าพร้อมเด้อเหรอเด้อบ่มีผู้อยู่หน้าร้านจักคนเด้อ
อันนี้คือเงียเฮาพี่น้อง คอกอดอ
ใครใครหยัง
ใครขี้เกียจ
ไข่ขี้เกียจโอ้ยเอาปิดไว้หน่อย มันจะไม่ผ่านเซ็นเซอร์เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่กุงเกงครับ
เปล่าเบิ่งนี่ไงตัวนี้บ่ได้เห็น
<laughs> ครับ
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
ใส่เลยเลย
เออใส่แล้วอืมดู
จักตัว
ฮะ
จักตัว
เอาจากสี่ห้าตัว
หาตัวได้
เอาห้าตัวเลยเอานับแต้มว่าตันกับผู้นี่ไพ่สิได้หลายแต้มกัน
กันอยู่แล้วล่ะ ไว้ผู้ผู้ประกาศใส่ขี้เดือน
ไอ้ผู้ประกาศจับเด้
ครับ ผู้ให้ตันใส่เป็นประจำแต่ว่ามีการแข่งตันก็บ่ให้ไอ้ผู้ตันก็บ่ใส่ให้ผู้
เย็น ลงมากเลยเว้ย
<laughs>
เออ เอาไปเรียกเขามาเล่นที่นี่ก็ ดีเด้อเย็นดีเนาะลุงเนาะ
เย็นดีป่ะครับสนิค่ะ อ่ะเริ่มโตแรกพี่น้องว่าห้าสีได้บ่นะ อ่ะ ลงเลยครับ เอาตัวใหญ่ๆเด้อตัวน้อยบ่เอา เอาบางอย่างสิมาสอนเอาหอดบิง
เอามายัง
เอากันมันเต้นออก
โอ้ เป็นคนที่รอบคอบเอาบิงมาพร้อมกะว่าเขาสอนหวกแล้วเขาจังเนี่ย <laughs>
ตาทำนี้แหละใจ
เอาตั้งเออมามาใส่เงียบปะเนี่ย
พูนไปทางฝุ่นมันยังหลาย
พูดไปใส่ไม่ได้ดอก
ว่า เอาเชี่ยเขาเกษตรน้ำ
ไปตรงทางหุ่นนี้ก็สีได้แล้ว
เออเกาะปากกูซะนะ
หามาตกสาแล้วมันเลือกได้ถึงแกนมาท่านในข้าน้อง
ไปเงี้ยให้แน่
ใส่เองเด้อลูกพ่อกับบ่ว่าง
พูดกับว่า
เอาใส่เองเลยหัดเอาลูก
ใส่เป็นอยู่
เออบ่เป็นหยังบ่ต้องย่านขี้กระเดียนมันตายแล้วเพราะตั้นตั้นบิดไปครึ่งนึงแล้ว มันบ่กัดดอก
โอ้เย็นดี
รู้อยู่ว่ามันบ่กัดอ่ะ
ตั้นยืนมา
บ่พูดใส่เป็นอยู่แต่มือมันสกปรก
พูดตั้นอ่ะไปเบิ่งตั้นพูดไป
อ่ะ เฮาไปเบิ่ง ผลงานของเฮานักสะดำ สั่นจังหน่อยเด้อพี่น้องเพราะเป็นคนมือสั่น มือสั่นมาแต่ใดพี่น้อง เราจะนั่งตรงนี้ บึมลงไปนี่นะจ๊ะ อ่ะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อมื้อนั้นมาตกคำก็นี่บ่ตัน
คำกูนี่ล่ะ
คือมันมันแดดว่ะ
น้ำก็ยังเป็นสีโอนมคือเก่าอยู่เพราะว่า บ่ได้เอาขี้ไก่มาใส่บ่มีขี้ไก่
เอาไปเอาก็ต้องใส่ขี้ไก่มา
อันใส่ขี้ไก่มันน้ำมันก็ใสตัวลูกมันปรับ
ปลากี่ ปลามันสิกินขี้นะ
สารวันนี้ใส่สักสิบสอบ พอใส่บ่บุ
ผู้ใดมีเคล็ดลับไปสาสายเม่นลงใต้คลิปแล้วจ้ะเด้อ
นอกจากขี้ไก่ นี่บ่พี่น้อง
อ่ะ หลังจากที่เฮาพยายามอยู่สองชั่วโมงพี่น้อง บ่ได้ปลา
ไอ้สองตัวอยู่เลยเหรอ
ได้สองตัวอยู่มีเป็นผลงานของลูกหมีล้วนๆนะคะเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดู ทาดาอีกตัวนึงตัวน้อยน่ะเห็นปะเห็นแตหลังมัน อันนี้ก็พังงาบพังงาบอยู่นี่หันใจปลา โอ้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 อย่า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 เลยอย่าเลย อุตส่าห์แข้งให้ย่านตาย แข้งขู่ให้ยังมาเด่นใส่ก้นอีกอยู่ อ่ะวันนี้เขาจะทำการ วันเฮอ เอาตันอยู่ใส่
โอ้ที่บ้านแจกวะเนี่ย
เฮ้ ตันเดะ
นั่นไปหาน้อง น้องให้
บอนไปหาน้องเตะ
พอมันต้องไป
เขาจะทำการวันเฮอพี่น้องนะ
โอ้จะคิดว่าแจกโอ้แจกดอก
วันเป็นมาถามมิเลย
บ่เป็น ไอ้ก็มาก็เป็นหมอลำแล้วเนาะ
โอ้ยหมาละมือพักเขากับว่านแหอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
เห็นพักเราเห็นไอ้บ้านนี่เดียว
<laughs> อ่ะวันนี้เราจะโชว์ skill กันตุ้มแห
ความน่าจะเป็นซื่อ
คิดว่าเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะเตี้ย งุ้มเอาหัวบักน้อยๆน้ำหนักผู้ผู้เอาเอานั่นออกลูกออกแล้วพองุ้มหัวมึงลงน้ำเด้อนั่น ระวังเสาทั้งหลังเด้อมันจะของเสาทั้งหลัง บ่มันจะถึกมันจะถึก สาม สี่ <laughs> สามสี่ จุ๋ม อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้มันบุ๋งลงก่อน
อ๋อพูดไปฟังคุณดีกว่า เนาะเนาะแม่เนาะ
พูดระวังนะลูกมันสิมืนตกเด้อ
มีแต่เด็กน้อยตกเบ็ดเอาเสียผมบ่เคยบ้านตกเสีย
โอ้ยหัวอาหารก็เหี่ยสิหนูถือดีๆสิ
อันนี้คือบ้านเทียแรกได้บ้านปลาน่ะ
แม่นบ่ อ่ะดึงขึ้นมา
อืม
นัก
พ่อแม่นะ
มีต่อบ่ทั้งไต ค่อยๆหยุ่มพี่น้อง มีแต่บาญาติลูกตกเจ้าของสิ
อีหลีบักหลายเลย
มีมึง มึงพี่น้องว่าปลาในสระในป่าเฮาสิหลายบ่
ทำตึกๆอยู่ นั่นบ่
อืมหนึ่งตัวมาแล้ว
คน
ผู้ผู้มาต้องตกผู้ พ่อกินแล้ว
สอง
ม
สาม
ี
สี่
มี
ห้า
โอ้
ปลานิ่นก็มีปลานิ่นก็มี
ปลด ปลดฉะนั้นปลดฉะนั้น ได้แล้วครับได้แล้วครับ ก็บอกได้ครับป่ะ
เอาพ่อละเอาทำนี่ก็พ่อละลูก
ไปน้องผู้กลับบ้านเฮาลูก
ปลาปลาสีน้ำเฮามันขาวเนาะปลาเลยตัวขาวเนาะ
เออ
พอแล้วรักปลาเพิ่น
<laughs> น้องผู้มาลูกมา มาน้องผู้ ที่แน่ๆในนี่มีปลาของน้องผู้สองตัวมาเร็วๆลูกจ๋ามาเร็ว มาลูกมา แล้วแม่ยายมันตกน้ำนะมาเร็ว ไอ้ผู้ มาขึ้นมาลูกมา ถือถือเอาถุงหัวอาหารมาลูก สั้นๆจากน้อยได้อพี่น้องเพราะว่าเฮายาง คันเฮาลอยมันก็สิบ่ซา สำหรับคนที่ว่า ถือกล่องคือสั่นแท้ สั่นดอกวะ ยางเดียวพี่น้องเพิ่งเดี๋ยวเรา คู่หน่อย เอาคู่ปลาเขาอยู่ใส่โอ้ อ่ะน้องปลาน้องปลา
มันมันหายไหม เราจะมาสั้นนี่เฮ้เฮ้ไปนะ
<laughs> หืม
ทั้งหายทั้งหัวไหม
ได้จากมาก
ปลาตัวใหญ่เถอะวะ
เด้อ นี่นะก่อน
ครับ
อิหยังบ่อื้อ
<laughs> พักขี้
<laughs>
ปลาตัวใหญ่เถอะ
จับไปท่าน
โอเค
เบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆพี่น้องอาจจะคิดว่าปลาปลอมเดี๋ยวบางคนเขาบ่เชื่อ
โอ้ยว่ามันออกหนีหมดมันบ่ออกว่ะ ของสามันเลือกเนาะ
เฮ้ยตั้นตั้นมาเก็บตั้นผู้ผู้ผู้มาจับตั้น เอา
บ่ปลานี่ปลานี่ปลานี่มีตัวเดียวเนาะนี่มีแต่ปลาขาว
ปลาปลาขาวจับได้อยู่มั้ง
คันในเขาในตรงเลย
ปลานิ่นปลานิ่นสองตัว
มันจะทุ่นอะไรกัน มันเลือกมันงุ่มบ่ได้
ตั้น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 มันจะเข้าป่า
คน อยู่นิ่งๆนี่ ทุกคน เกิน จับไว้
โอ้ย ห่ามึงเลย
<laughs>
นี่นะ
เอ๊ะ ลอง มาปะเนี่ย
มันเทียนั้นกินควายเต้มดแดงเนาะเทียบเนาะ ควายแล้วบ่อยาก
กี้กับบ่ได้เด้ สร้างกลางมัน <laughs>
วานวานวานเหรอ
ไอ้เฉินมันเปิดตู้เจ้าอีกแล้ว
เปิดดูแท้ตู้มันเย็นสิ
นั่นเรียบร้อย ดับเบิลคิวกินหอมหอม
ตั้นจับไป สองอันเลย
เด้อ
โอ้ยเนาะ
มึงมาจากซอยเนี่ย
เฮ้อ กินไก่โพด
คือปลานิ่นตัวนี้
อ้าวอ้าพ่อ
มันสิเข้าหน้ามู
อืม
นี่ทุกคนมัน
เออ ได้งบงบ
ตัวนี้ก่อนนะทุกคน
ไปกันน้ำมันอีปู
<laughs>
ตรงปนี้
อ่ะหนูมาถ่ายให้คุณพ่อ จับจับอันนี้นะ แมนแมน มันไห้ไหม
กินเขากินเขา
มันตัดไปใช่เนี่ยมาไหม
หนูอย่าอื่นน้ำเสียงดังเด้อเพราะไม่เรามีเสียงนะ
ก็ดูสิยา
เอ้ปลานิ่นอยู่ไส โอ้ นี่แหละพี่น้อง เอาซ้ำนี่ก็พอ
หลายเกิน
ซ้ำนี่ก็กินบ่หมดแล้ว นี่เราวิธีวิธีการหากินแบบชีวิตบ้านๆสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สักวันพี่น้อง ขออำลาพาจาก สวัสดีครับ